ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับอาธร วิมลสุขนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมาทำหลังคานะครับ ง่ายๆนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ Move นะครับผมจะเอา พื้นก่อน เห็นนะครับเอาพื้นตัวนี้ ก๊อปเส้นพื้นขึ้นมาก่อน มาไว้ข้างบนนี้นะครับ สร้าง layer ขึ้นมาก่อน หลังคา โครง หลังคา นี่นะครับ จากนั้นก็ สร้างอีกครับ ฝ้า เพดาน นี่นะครับผมจะเอาตัวนี้ใส่เป็นฝ้าก่อน ฝ้าเพดานนี่นะครับ จากนั้นก็ double click เข้าไปข้างในนะครับ เข้าข้างในนะครับโดยใช้ Extension นี้นะครับ นี่นะครับ 1001 bit นะครับในการสร้างหลังคานะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่ องศาลงไป31 เมตรนะครับ นั่นไงนะครับ เห็นไหมครับการสร้างหลังคาง่ายๆนะครับ หลังคาง่ายๆจากนั้นก็เอาตัวนี้นี่มาใส่เป็น โครงสร้างหลังคานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในอีกนะครับ นี่นะครับผมจะใส่ ให้เห็นโครงสร้างนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือความหนาของ จันทัน อันนี้ก็คือ นี่นะครับ ผมจะเอาเป็นเหล็กก็แล้วกันนะครับ ก็คือ10 เซน ระยะห่างนะครับของจันทันผมก็จะใส่ประมาณ1 เมตร1 เมตร 1เลยครับ1 เมตรเลยครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ25นะครับ ผมใช้เหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่อง เหล็กแปรนะครับนี่ครับแปร25นะครับตัวนี้เป็น32นะครับ มุงหลังคา CPAC นะครับ Q8 นะครับสักครู่หนึ่งโปรแกรมก็จะคำนวณให้นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโครงสร้าง สร้างหลังคาง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับการสร้างหลังคา นี่ก็อยู่ใน layer โครงสร้างหลังคานะครับ ตัวนี้ layer อะไร คลิกเข้าไปข้างในครับอ๋อตัวนี้ก็เป็น
เชิญคุณทัชชัยเถอะค่ะ
เพิ่ม
ฉันมีอะไรต้องทำอีกเยอะ
กระเบื้องนะครับ ก็จะใส่เป็นกระเบื้องปึ๊บนะครับ ผมก็จะยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเลยนะครับหาจุดก่อน หาจุด ผมจะใช้จุดนี้อ้างอิงนะครับ move นะครับ
แกไม่ต้องสงสัยเลยนะแกมากับฉันนี่มา
ตัวนี้ 5.25 นะครับผมก็จะเอามาตรงนี้เลยนะครับ จับ base point นะครับ เป็น
ใช่สิวะ
1.125 enter นะครับ ได้ยัง
อะไร
เอาใหม่ Ctrl Z Ctrl Z นะครับ ดับเบิลคลิกใหม่นะครับ move
กรดคะ ตอนนี้กรดอยู่ไหนแล้วคะ ดารออยู่
ประมาณนี้นะครับให้อยู่ในแนวแกนนะครับ
ไปงานกับลุงไม่ใช่เหรอ
ผมขึ้นประมาณนี้ปุ๊บนะครับ
อะไรกันคะเนี่ย
ก็มุงหลังคาเลยนะครับ
ใส่ใจดา ลืมนัดดาเหรอคะ
ตัวนี้เป็น
อ้าวเหรอ
หลังคากระเบื้องนะครับ ใส่ material เข้าไปหน่อยนะครับ roofing นะครับใส่หลังคานี้เข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับ
งั้นเราก็ไปเจอกันที่ราชกรีฑา
นี่ก็เป็นการสร้าง
ดาเนี่ยแต่ง
หลังคาง่ายๆนะครับ
ดาจะออกเลยค่ะ
เดี๋ยวครอบเราค่อยมาใส่กันนะครับ ในคลิปนี้ก็
ไม่ทัน
เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็จะได้ งานโครงสร้างพร้อมหลังคาเรียบร้อยนะครับ ไปที่ layer ครับเปิด layer ผนังสิครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวค่อยมาเจาะ กันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ